ขณะนี้นะ เวลาตี 5:30นะ ก็ มาเดินค่ะ มาเดินออกกำลังกาย แล้วก็มาเดินบนยอดหญ้าที่ด้วยเท้าเปล่านะ ที่มีน้ำค้างปกคลุมบนยอดหญ้า แล้วก็มารับ เรียกว่ามารับอะไร แสงจันทร์นี่เพื่อนๆดู แสงจันทร์สวยงามมาก วันนี้พระจันทร์เต็มดวงนะ แล้วก็ มีเมฆหมอกบ้างครึ้มนะ แต่ฝนนะก็ไม่ได้ตกแล้วที่นี่จังหวัดนครปฐมนะคะ อากาศดีมากค่ะ อากาศเริ่มเย็นลงนะ จากหลายๆวันวันนี้อากาศเย็นลง เห็นยอดน้ำค้างไหมเพื่อนๆนี่ เดินด้วยเท้าเปล่านะ อันนี้จะให้สุขภาพที่ดีมากๆเลยนะ เดินกลับไปกลับมาเอาแค่ 15 นาทีก็จะได้ คลาย ความร้อนจากร่างกาย หรือว่าเขาเรียกล้างพลังลบนะ เคลียร์พลังลบออกจากร่างกายค่ะนะคะ เช้าตื่นขึ้นมาก็จะเดินแบบนี้ 15 นาที เป็นการที่ว่าเราได้เอาร่างกายหรือเอาเท้าของเรามาสัมผัส ดินนะ แม่พระธรณีหรือแม่พระไก่อา จะทำให้ คลี่คลายปัญหาต่างๆ หรือความเครียด ความซึมเศร้าในร่างกาย ความ พลังงานลบจากร่างกาย โอ้โห ดูพระจันทร์นี่ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆ สวยงามจริง ค่ะ พระจันทร์เต็มดวงเพื่อนๆ สวยงาม ตี 5มีเมฆหมอกบ้างนะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ ทางที่จะเดินไปสวนที่เราไปสวนเป็นป่าไม้ของเราที่เราทำไว้สำหรับ ก็คือปลูกเอาไว้ แล้วตอนนี้เราก็ได้ทำเป็นสถานที่บำบัดจากธรรมชาตินะ ก็คือใช้สถานที่บำบัดค่ะ ก็มีกิจกรรมหลายๆอย่างนะ ถ้าใครสนใจก็ซื้อคอร์สแล้วก็ติดต่อมาได้ค่ะ ในเรื่องของการ ทำ คือนำร่างกาย มาอยู่ที่นี่ มาปฏิบัติที่นี่ มาซื้อคอร์สค่ะ มาปฏิบัติโดยการที่ใช้ธรรมชาติบำบัดนะคะ ด้านขวามือนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำค่ะ ตอนนี้ก็มืดครึ้มแล้วก็มองไม่เห็นนะคะ เพราะว่า มาทำตรงนี้อยากจะให้เพื่อนๆดูว่าเดินบนยอดหญ้าที่มันมีน้ำค้างปกคลุมเนี่ย มันโอ้โห มันดีมากๆเลย สังเกตดูว่ามันช่วยคลายพลังลบในร่างกายนะ ความรู้สึกที่เรา มีอะไรไม่ดีติดค้างในใจนะ มันเหมือนแบบช่วยคลี่คลายได้ดีมากๆเลยนะ ถ้าใครมีตรงนี้ก็ลองทำดูที่บ้านนะคะ สุดยอดค่ะ เดินประมาณสัก 15 นาที อันนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำที่เราใช้สำหรับทำธาราบำบัดค่ะ ในส่วนหนึ่งของการจัดเป็นคอร์สขึ้นมาสำหรับธรรมชาติบำบัด พระจันทร์สวยมากค่ะ พระจันทร์สวยมากเพื่อนๆ